สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มายามกับหนูนะครับ ป่าอ้อยฮ้างครับ สวนคนรู้จักนี่นะครับ แต่ผมก็ยามอันหนึ่งครับ ยามอันแรกกับหมานอยู่ครับ นี่ครับหนูท้องขาวครับ ไปเบิ่งอันที่สองเลยครับ ป่าคือขยับขยับครับ เอา แม่นนะครับ นี่ โอ้ย ถืกครับ ถืกหางเพิ่นครับ พุ้นน่ะ ดิ้นหนูควักอยู่พุ้นครับ ขออนุญาตจัดการก่อนนะครับ ครับ นี่ก็จัดการแล้วครับ โอเคครับ สองแต้มแล้วครับ หยาบครับ สองอัน สองแต้ม ไป ลุยต่อครับ สองอันสองแต้มครับ ครับ ย้ายกับเสยครับพี่ กับผมวางไว้พี้ ย้ายมาพี้ ฉลาดนะครับ หนูนี่ ครับ อันที่สามก็ถูกครับ เดินต่อครับ เบิ่งอันที่สี่ ที่ห้า ใส่หกอันครับดูนี่ โอ้ อันนี้ก็ย้ายกับผมหนีครับ โอ้ กับวางไว้พี้ โอ้ ดึงเข้าไปทางในพุ้นครับ ดึงอันที่ห้าเลย อันที่ห้าครับ อันที่ห้า โอ้ ย้ายกับอีกเช่นเคยครับ หนูหมายนี่ฉลาดนะครับ ฉลาดมากๆ ครับ นะ ข้างในนี่มีแต่เฮือน มีแต่ฮาง เฮือนอยู่ในสุดแล้วครับ บ่กล้าเข้าไปครับ ย้าน หกโพด ไปครับ อย่าไปเบิ่งอันที่หกครับ สุดท้าย สุดท้ายครับ สุดท้าย โอ้ มีหยังครับแล่น นกบ่ โอ้ อันสุดท้ายบ่ถืกครับ ครับ จัดมานแค่สองตัวครับ กับหกอัน ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ได้ก็ขอบพระคุณนะครับผม กับปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ